อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาลูกพาหลานมาขวัดมันแก้วครับมันแก้วที่ปลูกไว้นะครับ ขวัดไว้ก่อนกำหนดครับ มันเป็นเสียนดินครับมันเป็นสะเหลาแล้ว
บ่เห็น
ที่จริงหัวบ่ทันใหญ่ปานใดครับกำลังได้เดือน ประมาณสิบกว่ามื้อเท่านั้นนะครับ นี่นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์พอดีก็เลยพาเพิ่นลงมา เป็นหัวอยู่ครับซ้ำหนึ่ง เอาจัดการเลย
นี่
เออ
เอาเสียมา นี่เด้อพี่น้อง
อืมอืมอืมเอาเอาเอา
โอ้ย
เอา ให้เพิ่นเฮ็ดเลนของเพิ่นไปโหลดปล่อยเพิ่นโหลด ไปโหลดให้ได้ก็ได้ ง่ายๆ ข้าวโพดก็กำลังจักสิได้กินจักบ่
กูทำดีๆนั่งกันแล้วมา
เอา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 
นั่งกู
เอาเลย ได้อยู่บ่เอา ลองเบิ่ง
เอา
เออเออหมอน่ะคือว่ามันสิถือกันนี่เด้อเอาไปอย่างนั้น ขุดไปขุดไป บ่บ่อยากใส่หยังก็ได้ ได้เลยหัวมัน
อุ้ยดักลูก
น้องนั้นมึงนั่งกับ
อืม
หัวขาดนะคะ
โอ้ มันต้องเอาแนวฮุดจังหน่อย
พ่อคือบ่ดึงใบอันนี้มันออกเออแม่ลืมดึง
เออเอาเอา
ลืมดึง
เออเราออกไป
เออ
ได้แล้วบ่นี่
เอาเร็วทำไม่ได้
โอ้ย
นี่ใครอยู่บ้านเป็น เกือบเป็น
กูบ่เป็นเป็นน้อยหนึ่งต้น
ไหนจะหัวละเฮียน
ยา
หัวบ่ค่อยใหญ่เว้ย
อืม
งานมึงได้จักหัวดะ
บ่ฮู้บ่เป็นนับนับให้ยัง
ใส่
อ้ายดึงบ่ได้อะ
โลกหัว
อืมนี
เฮียนมือเปล่าเลย่บ่
อุ้ยพ่อตัวนี้บ่เป็นสะเหลา
เออ
เป็นแบบ
ง่ายบ่ บ่วะ
อืม
ยัง
อืม อ้าวเดือดเดือดออกเลยบัด
ยังพ่อ
เด็กผูก็มันแก้ว ควัดแห้งโหด
เอานี่
โอ้ย
เสียมนี่
อืม เอา
เอาเสียม
ขุดไปขุดไป โอ้ย
เออ แม่ต้องเสียมมันนี่เนี่ย
อืม เอา
ตำขา เออ
อันนี้แล้วครับ หัวมันแก้วก็ได้
โอ้ย
หัวหน่อยหัวใหญ่แก้มกันครับ เจ้าขึ้นเมื่อฝากพี่ฝากน้อง ฝากหลายคนอยู่ครับ ถ้ามันหลายแห้งก็อาจสิขายน้ำอยู่จักหน่อยเพราะได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
มือว่านจะคล้ายกับโบดิคายเลย
อืม แล้วก็สิลงไปปลูกข้างล่างน้ำครับปลูกครับหาดข้างล่างคุณ เอาลงไปปลูกเนี่ยละน้อยหนึ่งน้ำขึ้นมาถ่วมน้อยหนึ่ง สิปลูกย้ำขึ้นมาอีกจักหน่อย ต้องเอาเครือมันหน่อยก่อน บ่สามมันสิเบิดแนวครับ ถ้อยปลูกไปเรื่อยๆ เอาเดี๋ยวสิใส่เวลาขุดจักหน่อยเด้อครับเด้อ แล้วก็สิพาไปเบิ่งปลูกอยู่ข้างล่างอีกเทื่อนึง พากันขวดมันแก้วก่อนนะครับ อ่ะนี่แหละครับขวดกะสิแล้วสิได้พ่อก่อนแล้ว ที่นี่ก็สิลงไปปลูก เอาเครื่องไปปลูกอยู่คลองอยู่หาต่อเอาดึงดึงขึ้นไปเลยนี่ขวดให้เพิ่นเบิ่งเลยอ้าว นี่แล้วหัวมันก็สิประมาณแบบนี้นะครับ
อ้าว มันมาเป็นเสือเรา
บ่ค่อยใหญ่ปานใด เออเอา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 
เด็ดเด็ด เด็ดเด็ดพี่น้องตามให้ทุกคน
นี่เก็บเอาให้เบิดไป
พ่อนี่เพื่อนพ่อนี่
หืม หายละ
เด่น
เอา
มันก็แม่นคือกัน
อืมใช่ละนี่โอ้พี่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  นี่ พูน โอ้ยเอาเอาเก็บเก็บเก็บ
มีแต่หัวใหญ่ๆ
เออมันมันบ่ใหญ่แห้งเพราะว่าเสียนดินเห็ดมันก่อน
อุ้ยเสงให้มันหัวใหญ่
อืม บ่ได้หดน้ำบ่ได้เฮ็ดหยังมันครับปลูกอย่างเดียว
ดูกว่า
นี่แหละเอา
ซื่อๆมันบ่
คือสิพอดีอยู่รอบนี้
หันหัวหนึ่งค่ะ นี่ด้านี่หัวใหญ่ไปเลย
นี่
ป่นก็ป่น
<laughs> เออพากันเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปครับ
ยังอ่ะ
เดี๋ยวที่นี่ก็จะลงไปปลูกข้างล่างครับ ปลูกแล้วครับหาข้างล่างคุณ เอาเดี๋ยวสิเอาเครือมันลงไปก่อนบัดนี้
อืม ทายบักตัว
เอานี่ครับนี่มักทั่วครับนี่ ปลูกไว้คือกันครับ หวานแสบขนาดได้ครับนี่บ่ต้องรดน้ำบ่ได้จังไดมันครับธรรมชาติครับล้วนๆจักหน่อยก็สิมากแล้วอีกประมาณ สิบห้ามื้อ
ถ้าอันนั้นมาให้
พอมันเริ่มเท้าเครือแล้ว
มาให้เขาเอิญว่ายัง
ไปลงไปลงไป
ป้าคะ
เอาบัดนี้ก็สิมาปลูกแล้วครับ อยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวสิเฮ็ดร่องให้เพิ่นให้เพิ่นสีเครือถ่า เอาเลยเลยสีสีเลยเลยเลย
มันสิเห็ดมันสิบูดจังไดวะ
เอา
กูตาย
เออเดี๋ยวสิบอก
อ๋อ ปลูกจริงได้วะ อันนี้มันเทาแล้วก็ทิมปลิ้วไป ว่าจับวัดมันน้อยย่อมออกเนาะ
โอ้แสบ ตีมันแล้วก็บคูดจะเถื่อว่ะ มาจะไม่ได้มาดอก แล้วบอกว่ามือนี้แม่นวะ
เออ
ยังบ่ทันได้คุณหนังยา
เอาเดือดตัวนั้นบ่ได้
พ่อแบบนี้เอาวนแบบนี้ได้บ่
ได้เอาเลย
อีเทา นี่อีเทาหยุดไป
อยากอยู่ที่เท้าบ้าง
โอ้อันนี้มันหักบ่ได้อ่ะ
เออสีเอาโหลด
เฮียเบิร์ด
ซ้ำได้ซ้ำหนึ่ง
เฮ็ดได้อ่ะ
ดึงเอาโหลด
อืม
คันนะ มาดึงซอยกันเด้อ โอ้ย
โอ้โหอันนี้แบบใหญ่เครือแบบใหญ่แหม
ให้คอถ่ายเลยนะเนี่ย คันเด้อ คันเด้อพี่น้อง ชาวไทยทุกคน
โอ้ย
มีแต่ชาวลาว
เอานี่ครับ หอดเวลาปลูกแล้วครับ ปลูกง่ายๆคือเก่าหั่นแหล้วครับนี่ครับ ว่าแต่ให้ขี้ดินมันถมไหวในเหงามันน้อยหนึ่งก็พอเอาเอาปลูกไปปลูกไป น้ำก็ขึ้นมาท่วมครับบางหันปลูกไว้ว่ามันมันสิบ่ขึ้นมาอีกน้ำยังแล่นขึ้นมาอยู่น้อยหนึ่ง หญ้าก็เสียไปหลายเติบครับ เอาเอาเอาปลูกไป เดี๋ยวสิพากันซอยปลูกแล้วก็พาขึ้นเมื่อครับเริ่มสวยแล้ว มื้อนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับเด้อ พบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ
เออว่ากูตีลังกาสิคะ
สวัสดีครับ